ยังอยู่ที่วงการข่าวสารกีฬาไทยนะครับ แล้วก็เบรกนี้จะเริ่มต้นด้วยเรื่องน่ายินดีครับ เพราะว่าวันนี้การแข่งขันมาสเตอร์เจแปนของวงการแบดมินตันนะครับ นักกีฬาไทยครับทั้งเมรัชนกอินทนนท์แล้วก็รวมถึงบาสเฟรมครับไม่พลาดที่จะคว้าแชมป์ในการแข่งขันในครั้งนี้มาครองได้ครับ โดยการแข่งขันรายการนี้นะครับถือ เป็นการแข่งขัน
Good rally.
World Tour Super 500 นะครับชิงเงินรางวัลรวมมากกว่า
Yeah, super work from Paulsen Pran
475,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ
at the front of the court.
15 ล้านบาทไทยโดยประมาณนะครับ การแข่งขันรายการนี้แข่งที่เมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นครับ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมีนักกีฬาไทยผ่านเข้ามา 2 รุ่นครับ คือประเภทหญิงเดี่ยวแล้วก็คู่ผสม
Clear.
เริ่มต้น ที่คู่ผสมก่อนนะครับเป็นการพบกันระหว่าง
Ah, it's a fabulous rally. What a pity it ended on an error.
บาสเดชาพลโพวรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรม
The Thai combination seemed to be in control.
สุพิศราพิรสามพาน
That's the beautiful punch clear.
ดีกรีคู่มือ 3 ของโลกครับ แล้วก็เป็นมือวางอันดับ 1 ของรายการ พบกับทอมกีเซลกับเดลฟินเดลู คู่มือ 2 ของโลกและมือ 5 ของรายการจากฝรั่งเศส เปิดฉากการแข่งขันมาครับ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับว่าคู่ของบาสเฟรมเนี่ยต้องใช้
Super.
จังหวะในการ
The rally was set up with the drop shot, that one to the centre of the court.
ปรับตัวแล้ว ก็ทำความ เข้าใจเพื่อเจาะแผนของคู่ฝรั่งเศสครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นนักกีฬาจากยุโรปนะครับ ก็จะมีช่วงตัวแล้ว ก็ช่วงแขนเนี่ยที่ยาวแล้วเขาจะได้เปรียบกว่าการ
Oh, that's well taken by Paulsen Pran.
เจอนักกีฬาจากเอเชีย หรือว่าเจอกับนักกีฬาไทย แต่ทว่าครับพอบาสเฟรมเนี่ยจับจังหวะการตีได้นะครับ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยปิดเกมแรกนะครับ เอาชนะไปได้ก่อน 21-18 แล้วก็ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกม
Missed it.
จากนั้นครับพอเข้าสู่เกมที่ 2 คู่ของฝรั่งเศสเริ่มออกอาการตีเสียบ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ บวกกับบาสเฟรมเองเนี่ยก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกทำให้เกมที่2เนี่ย
A 3-point advantage and 3 points away from the opening game
กีเซลกับแดลูก็ยังเจอเรื่อง ยากในการ รับมือนะครับแต่พอทางคู่ของฝรั่งเศสเนี่ย
for the world number 3 ranked pair
ทอมกีเซลกับแดลูเนี่ยเขาเริ่มจับ
Wavamunnokrok and Paulsen Pran.
จังหวะได้ เขาก็เริ่มตีดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ พลิกโอกาสแล้วก็กลับมาปิดเกมที่ 2 แล้ว ก็เอาชนะคู่ของบาสกับเฟรมได้ในสกอร์
Brilliantly played.
21-14 ทำให้สกอร์เนี่ยกลับมาเสมอกันที่ 1-1 เกม ต้องไปลุ้นกันต่อในเกมที่ 3 เกมตัดสินนะครับ พอเข้าสู่เกมที่ 3 ครับบาสเปลี่ยนแท็กติกโดยใช้วิธีการใช้ลูกตบนะครับ แล้วก็ตบเข้าที่ตัว
Brilliant. The intrigue of the tactics in mixed doubles
ของคู่นักฝรั่งเศส เพื่อทำให้เขาเนี่ยเล่นยาก และ แท็กติกนี้ครับก็เข้าทาง
clearly on display in that last rally of the opening game.
แต่ทว่า ครับทางคู่ของฝรั่งเศสเนี่ยก็ปรับตัวแล้วก็จับจังหวะนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำให้รูปเกมเนี่ยออกมาสูสีกัน และทั้ง คู่มีสกอร์เบียดกันไป
So good from Paulsen Pran.
มา
Didn't panic, stood her ground on defence.
แต่ท้าย ที่สุด ครับบาสเฟมได้จังหวะขึ้นนำ 20-18 ทำให้กลุ่มความได้เปรียบในการเก็บชัยชนะ
Gets in the defensive position.
และสุดท้ายก็เป็นบาสเฟรมที่ไม่พลาดเก็บชัยชนะในเกมนี้ไปได้
Lucky backcourt.
สรุปนะครับคู่ ของบาสเฟรมเนี่ย
Well, we all need a bit of luck on occasions.
เอาชนะทอมกีเซลกับเดลฟินเดรูไป 2-1 เกม สกอร์ 21-18 14-21 และ 21-18 ใช้เวลาการแข่งขัน
That's a good shot.
1 ชั่วโมง 9 นาที เป็นการคว้าแชมป์ที่ 7 และเป็นแชมป์ที่
Oh,
5 ในปีนี้ของทั้งคู่นะครับ
yeah.
ต่อกันที่ในประเภทหญิงเดี่ยวกันบ้างครับ เป็นการเจอกันระหว่างน้องเมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ 3 ของรายการและมืออันดับ 9 ของโลก พบกับเกกอเรียมาริสกาตุนจุง มือวางอันดับ 4 ของรายการมือ อันดับ 11 ของโลกจากอินโดนีเซีย
Oh, that was an opportunity.
ผลการแข่งขันปรากฏว่าเมรัชนกนะครับเริ่มต้นออกสตาร์ทเกมแรกเนี่ยได้ค่อนข้างดี แล้วก็นำคู่แข่งอินโดนีเซีย แม้เขาจะขยับทำแต้มไล่เบียดมา แต่เมย์ก็เร่งเครื่องนะครับ แล้วก็ปิดเกมเอาชนะเกมแรกไปได้ 21-16 พอเข้าสู่เกมที่ 2 ครับ น้องเมย์ก็ยังคงเล่นได้อย่างแน่นอนกว่า ทำแต้มได้ต่อเนื่อง แต่น่าเสียดายที่มาแผ่วปลายในช่วงท้าย ทำให้
What a net shot.
มีการต้องแพ้ไปในเกมที่ 2 นะครับ ขออภัยครับ เกมที่2เนี่ยน้องเมย์มีอาการแผ่วปลาย แล้วก็ได้
Looked all the way as if she was going to play a push there.
จังหวะขึ้น นำ 20-18 ตอนนั้นเนี่ยได้3 Championship Points แล้วก็โอกาสอยู่ในมือเราแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าน่าเสียดายที่น้องเมย์เนี่ยตีเสียเองทำให้สกอร์มาเสมอกันที่
This time, second game point opportunity is converted.
20-20 ต้องเล่น deuce นะครับแล้วก็สุดท้ายในจังหวะการ deuce เนี่ยเมรัชนกมาฮึดฟอร์มครับ แล้วก็มาได้ 2 แต้มสำคัญ ปิดเกมเอาชนะไปได้ในที่สุด 22-20 สรุปนะครับก็คือว่าน้องเมรัชนกเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะเกกอเรียมาริสกาตุนจุง 2 เกมรวด
A moment of magic.
สกอร์ 21-16 และ 22-20 คว้าแชมป์แบดมินตันรายการมาสเตอร์เจแปน 2025 มาครองได้สำเร็จ โดยเป็นแชมป์รายการที่ 2 ของปีนี้
Oh,
หลังจากได้แชมป์แบดมินตันที่อินโดนีเซียมาสเตอร์ 2025 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ
she's done it again. Would you believe?
ค่ะ เกม นี้น้องเมย์เฉลิมฉลองแบบ
And this time she converts a second title of the year for Ratchanok Intanon.
นอนเลยนะคะ นอนมารวมถึงท่า night night แบบสเตฟเฟนเคอรีด้วยนะคะ หลับฝันดีพร้อมกับการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ นี่ท่า night night พร้อมกับ
21-16, 22-20
นอนลงไปบนคอร์ตเลย
on her fifth match point opportunity.
เขาเรียกว่าเป็นแชมป์แบบนอนมานั่นเองนะคะ
41 minutes
แล้วถ้าเกิดไปดูในโซเชียลมีเดียนะครับ จะมีวิวกุลวุฒิ
for Ratchanok Intanon, a second title of the year to add to the Indonesia Masters, also a 500 event
มีการโพสต์สตอรี่ แซวเมรัชนก ว่าพี่ผมนอนมาตั้งแต่ออกเดินทาง ก็คือจะเป็นภาพที่เขานอนที่สนามบิน
on the HSBC BWF World
ค่ะ
นะครับเป็นภาพน่ารักหยอกกันนะครับ
Tour.
ค่ะ น้องเมย์ก็โพสต์ Instagram นะคะในโซเชียลส่วนตัวของเธอเนี่ยเธอก็บอกว่าขอบคุณทีมงานที่มีส่วนช่วยให้เธอคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะคะ
And this time she converts a second title of the year for Ratchanok Intanon.
แล้ว ก็รู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้รายล้อมไปด้วยคนดีๆในชีวิตขอบคุณหลายคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเธอเสมอ
21-16, 22-20
ขอบคุณคู่แข่งทุกคน ที่แข่งขันกับ
on her fifth match point opportunity.
เธอในเกมในสัปดาห์นี้ และสุดท้ายแล้วขอบคุณตัวเองที่พยายามสู้มาตลอด
41 minutes
และมีความสุขจริงๆ และประโยคนี้เป็นประโยคที่สร้างแรง
for Ratchanok Intanon, a second title of the year to add to the Indonesia Masters, also a 500 event
บันดาลใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะเธอบอกว่า ฉันเชื่อว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครค่ะ
ครับ
on the HSBC BWF World Tour.